เกี๊ยวหมูน้ำตราซีพี
ถ้าพร้อมแล้วครับไปต่อกันที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการมาเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้ คงจะถูกใจเหล่านักท่องเที่ยว ผู้ชื่นชอบการถ่ายรูปอาคารบ้านเรือนต่างๆ อยู่ไม่น้อย เพราะเราจะพาไปชมมรดกทางสถาปัตยกรรมที่ตกทอดมาจากยุคอาณานิคมฝรั่งเศสกันครับโดยจุดหมายแรกของทริปจะเริ่มต้นกันที่เมืองปากเซ เมืองหลวงแขวงจำปาสัก ซึ่งบ้านเรือนของผู้คนที่นี่มักเป็นอาคารตึกแถวหลังยาว ตามแบบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศส ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคอาณานิคม ซึ่งเรียกสถาปัตยกรรมแบบนี้ว่าอาคารโคโลเนียล นอกจากนี้ในเมืองปากเซก็ยังมีอาคารทรงคลาสสิกแบบฝรั่งเศสอีกมากมายที่รอให้นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพความสวยงาม และกดชัตเตอร์กันแบบรัวๆ อย่างเช่น ตึกสมาคมจีนปากเซ อาคารเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และยังคงมีสภาพสมบูรณ์ จนกลายเป็นอีกหนึ่งตึกยอดนิยมที่ผู้คนมักถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่ถ้าจะพูดถึงอาคารแลนด์มาร์คในเมืองปากเซแล้วล่ะก็หลายต่อหลายคนมักจะยกให้วังเก่าของเจ้าบุญอุ้ม เจ้าผู้ครองนครองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์จำปาสัก เพราะว่าตึกแห่งนี้คือสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความเป็นฝรั่งเศสอย่างแท้จริง ซึ่งปัจจุบันอดีตวังเก่านี้ได้ถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งของเมืองที่เปิดให้ผู้คนเข้าชมความสวยงามภายในได้ครับ เก็บภาพอาคารในเมืองปากเซจนพอใจแล้ว เราก็จะเดินทางกันต่อไปยังเมืองจำปาสัก อดีตราชธานีของแขวงจำปาสักที่ถูกลดความสำคัญลงเมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง เมืองจำปาสักนับว่าเป็นเมืองเก่าที่มีเสน่ห์ของความสงบเรียบง่าย และแน่นอนว่าอาคารบ้านเรือนก็ยังคงเป็นแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะพระตำหนักสองหลังที่ตั้งอยู่บนถนนใจกลางเมือง หลังแรกก็คือวังเจ้าบุญอ้อม น้องชายเจ้าบุญอุ้ม ซึ่งเป็นอาคารสีขาวสองชั้นที่มีความคลาสสิกแบบยุโรป ส่วนพระตำหนักอีกหลังก็คือวังเจ้าราชดนัย ณ จำปาสัก พระบิดาของเจ้าบุญอุ้ม ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการดูแลดีเสมือนกับวังเจ้าบุญอ้อม แต่ทว่าพระตำหนักหลังนี้ก็ยังคงความสง่าทางสถาปัตยกรรมที่ดูงดงามไปอีกแบบ และที่วังแห่งนี้นี่เองครับ ก็ทำให้เราเจอกับความน่าสนใจบางอย่าง นั่นก็คือถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ากำแพงรั้วของที่นี่ทำมาจากชิ้นส่วนของอุปกรณ์บางอย่างอ่าแล้วน้องๆทราบกันหรือไม่ครับว่ากำแพงรั้วของวังแห่งนี้ทำมาจากอะไร
เอาล่ะไหนลองดูซิคิดว่ามัน เคยเป็นอะไรมาก่อน
สรุปค่ะ อ่าครับ จากการที่ผม วิเคราะห์มานะครับ
ครับผม
อ่า ผมคิดว่า มันมาจากล้อรถถังอะครับ
คือรถถังไม่ได้ใช้แล้ว
ปฏิวัติอะ ใช่ไม่ใช่แล้ว
เลยถอดไอ้ตรงสายพานรถถังออกมา
เลยประดับบ้านเลย
ทำเป็นรั้วเลยอาวุธนะมาจากอุปกรณ์เกี่ยวกับสงคราม
ใช่ครับ
นะครับพี่แพรล่ะ
ของไทยคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะยกตัวอย่างอาจจะเป็นแบบอุปกรณ์ที่อยู่ในโรงงานเป็นแม่พิมพ์
ใช่ครับ
อุปกรณ์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ
รีไซเคิล อ่าอันนี้เขาไม่ได้มีใครคิดเลยนะว่ามีการไปถอดเอามาจากอาคารบ้านเรือนหรือจากที่ไหนมาอันนี้เป็นเหมือนกับแค่เคยใช้งานมาก่อน
รีไซเคิล ค่ะ
ฝั่งนี้บ้างสีแดง
ครับคิดว่าอะไรครับ
อาจจะมาจากสายพานในโรงงานสมัยก่อนนะคะ
สายพานโรงงานอ่ะ
ครับ
ที่ประมาณว่าโรงงานอาจจะโดนระเบิดตุ้ม
อ่ะ
เสียหายไปแล้ว
โอ้แสดงว่าสายพานแข็งแรงมากนะ
แล้วก็เอามาทำเป็นรั้วบ้านไปเลย
อ่า อ๋อ
สายพานอันนั้น
ครับ
อ่ะพี่รอแล้วครับ
ครับของผมเนี่ยก็คือคิดตอนแรกเนี่ยผมพยายามวิเคราะห์มากแต่ว่าก็คือคิดคิดเหมือนกับน้องๆครับ
มันเป็นเฟรมเฟรมนะ
คิดว่ามันเป็นมันเป็นตีนตะขาบรถถังครับเพราะว่าอย่างในยุคในยุคนั้นเนี่ยคือมีสงครามเกิดขึ้นแล้วก็บางครั้งเนี่ยน้องน้องน้องบางคนบอกว่าก็คือรถถังเนี่ยโดนปลดระวางครับเขาก็เลยดึงเอาตัวตีนตะขาบที่ใช้เนี่ยที่มันใส่ที่ของล้อรถถังเนี่ยก็คือนำมาประดับครับผมเป็นรั้วบ้านเลย
อ่า อืม อ๋อ
เพื่อแสดงให้เห็นถึงเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันระลึกถึงเรื่องของสงครามแล้วก็ใช้วัสดุที่เหลือให้เป็นประโยชน์ด้วย
อื
ครับก็คือตอบว่าเป็นตีนตะขาบของรถถัง
ม ไปที่น้องเต้ยก่อนเลยครับเต้ย
ข้อนี้เนี่ยผมขอมอบโชคให้น้องๆเลย
โชคเลย
เออเชื่อพี่เนี่ยถูกแน่นอน เอาทำไมทำไมครับมีคำถามเหรอครับ <laughs> คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารั้วนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือแผ่นรองถนนครับ เอาละสิทำไมครับผมแผ่นรองถนนนะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับในยุคสมัยก่อนนะครับก็คือเวลาคุณ คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ต้องถามก่อนคนสมัยก่อนพื้นดินมันไม่ดีมีโคลนใช่ไหม มีหลุมใช่ไหม มีระนาบพื้นไม่เท่ากันใช่ไหม เราใช้แค่นี้แหละตรงนี้ สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่าไอ้แผ่นตรงนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเอามาใช้รองไอ้ไอ้ปัญหาเหล่านี้
คือรองพื้น
ให้รถถังให้รถที่ขนทหารรถขนอาหารรถขนยุทโธปกรณ์เนี่ยให้เคลื่อนที่ได้ง่ายและสะดวก
ครับ
อ๋อ
ไม่ติดหลุม
แปลว่ามันเป็นที่
รองแผ่นรองพื้นครับพี่
ข้อ A ครับ
ไม่แน่หรอก
แผ่นรองถนนแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่มาฟังก่อน
ครับ
ฟังพี่อนบก่อน
ข้อ B เนี่ยขอให้น้องๆมั่นใจในตัวพี่นพนะครับเพราะว่าประสบการณ์อันโชคโชนของพี่นพจะนำโชคให้น้องๆเป็นผู้ชนะถ้าเกิดเลือกพี่นพนะครับพี่นพมี
ครับ
chart diagram ที่คัดลอกมาจากตำนานสมัยสงครามระหว่างลาวและฝรั่งเศสนะครับ
โอ้โห
ครับ
นั่นก็คือว่าสิ่งที่น้องๆเห็นเนี่ยก็คือแม่พิมพ์หรือว่าบล็อกสำหรับทำระเบิดมือที่น้องๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าอันนี้ก็คือบล็อกใช่ไหมครับมันจะมีเป็นหลุมๆเป็นรูๆๆเนี่ย เวลามองด้านข้างจะเห็นแบบนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วมันจะมีตัวกระเปาะลูกระเบิดอยู่
ครับ
แล้วเวลาที่ใช้เนี่ยจะใส่ดินปืนเข้าไปทางช่องกลมๆนั้น
อ๋อที่เราเห็นนี่เลย
แล้วก็ยัดดินปืนใส่ในลูกกระใส่ในกระเป๋านั่นเองนะครับและเมื่อเป็นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราจะมีอุปกรณ์ประกอบก็คือตัวฝามัน
อ่ะ ครับ
ตัวฝาที่เป็นสลักระเบิดนั่นเองนะครับก็ปุ๊กลงไปเนี่ยหลังจากนั้นก็จัดการขันให้แน่นๆแล้วก็จะกลายเป็นระเบิดมือสำหรับการขว้างไปในการทำสงครามยุคลาวและฝรั่งเศสนั่นเอง
โอ้ ครับผม
ต่อมาเมื่อสงครามสงบลงเนี่ยนะครับเจ้าแม่พิมพ์เหล่านี้เนี่ยมันเหลือเยอะมากเขาก็เลยเอาเป็นอนุสรณ์เตือนใจว่าครั้งหนึ่งนั่นก็คือสงครามที่ประกาศชัยชนะด้วยระเบิดมือนั่นเองครับ
โอ้โห
สรุปว่ามันคือ บล็อกสำหรับทำระเบิดมือ มั่นใจมาก
ใส่ระเบิดหรือผลิตระเบิดนี่เอง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
<laughs> ภาพไดอะแกรมของพี่ด้วยความเคารพเลย
เออ ได้
วาดรูปกะโหลกกะลามาก ผมจบศิลปากรเอกจิตรกรรมวาดรูปนะครับ
ครับ เออ
โอ้โห
ไหนดูซิ
ผมมีชาร์ตของผมสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ครับมันคือแผงเก็บอาวุธครับ
โอ้
กล้องซูมได้เลยนะฮะ
เลยใช่ไหม
นักศึกษานะฮะจากศิลปากรนะครับ
ครับผม
นะฮะมาดูครับ
ภาพนี้เลยครับผม
โอ้โห
ได้เอเหรอ ได้เอดรออิงเนี่ยนะ
ครับผม
จริงเหรอ
ดูแล้วเข้าใจง่ายอันนี้คือวังวัง
วัง
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววังคุณเนี่ยคือพระราชฐานหรือวังเวง
วัง อันนี้แล้วแต่สถานที่ อันนี้วังนะครับผม วังเนี่ยสังเกตมีประตูเดินเข้าไปปุ๊บจะเจอห้องรับแขกก่อน
อ่า
จะมีรูปวาดแขวนอยู่เพิ่มฐานะไง
อ๋อ
บ้านที่มีรูปวาดแขวนนี่คือบ้านที่แบบมีฐานะร่ำรวย
โอ้
เข้าไปปุ๊บจะเป็น ชุดลำโพง
โอ
เฮ้ย้
พี่ชุดลำโพง
เจ๋งว่ะ
มุมที่แอบอยู่ด้านบนนี่แหละคือห้องเก็บอาวุธของเขา
โอ้ โห
ที่น้อยคนนักจะรู้
ครับ
เก็บดีกว่าอาย นะครับผม
ไม่พอดีรีบวาด
ร้อยเอมาก
นี่เลยแผงเก็บอาวุธนี่
อ่า
อ๋อ
ทิ่มเข้าไปในรูแบบนี้
ครับ
นะครับผมนะฮะเก็บได้หมดว่าจะเป็นปืนมีดดาบ missile นิวเคลียร์เฮอริเคน
เดี๋ยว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 
ลูกระเบิด
เกินไปพอ พอพอ
มีดปืนพอ
เออ
มีดปืนหอกต่างๆนะครับผมพอหยุดสงครามปุ๊บสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ใช้งาน
อ่า มันถูกเก็บไปละ
เมื่อใช้งานปุ๊บเขาเลยไม่รู้จะทำอะไรเขาเลยเอามาประดับบ้านทำเป็นกำแพงบ้านเพราะว่าอาวุธต่างๆเนี่ยเขาเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไปหมดแล้ว
อ๋อ
มันก็เหลือแต่ที่เก็บอาวุธเนี่ยก็เลยแบบว่า
ไม่รู้จะไว้ทำอะไร
เอามาทำเป็นกำแพงบ้านดีกว่าสวยงามดี
อืม คิด วิเคราะห์ครับแล้ว กดครับ
B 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 B
แล้วข้อนี้ที่ถูกนี่ทีมงานวางเลย
คิดว่ากำแพงรั้วเหล่านี้เดิม ทำมาจากอะไรและไว้ ทำอะไรครับ เอาละสิ
เอาละสิ
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนเลย
มาดูกันดีกว่าครับ
แล้วเพื่อนเอาละ
กำแพงรั้วของวังแห่งนี้นะครับ เดิมที่มีหน้าที่ คือ